ช่วยคุณยายหน่อย คุณยายอายุ 76 แล้วนะคะ ถูก คนงาน ในบ้านเนี่ยมาหลอกนะ หลอกให้ซื้อที่ดิน สูญเสียเงินไปมากมาย แต่ที่ดินกลายเป็นที่ดินทิพย์ค่ะ ไม่มีที่ดินของจริงเลยนี่
อ้าว
เอาสัญญาลวง
ครับ
สัญญารักสัญญาลวงมาให้ดูนะคะ นี่คือคุณยายเพียงนะคะ เจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมูในพื้นที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์ค่ะ เอาหลักฐานเป็นหนังสือเงินกู้ที่นางพิมพ์อดีตลูกจ้างอายุ 45 ปีนะคะมาขอยืมเงินเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขาละค่ะ เอามาให้นักข่าวเราดูนะคะ และที่แสบไปกว่านั้นไปหลอกคุณยายให้ซื้อที่ สุดท้ายปรากฏที่ดินที่บอกว่าจะขายที่ซื้อขายกันเนี่ยไม่มีอยู่จริงสักที่หนึ่ง คุณยายเล่าแบบนี้ รับนางพิมพ์กับสามีพ่อแม่รวม 4 คนเข้ามาเป็นลูกจ้างในฟาร์มเลี้ยงหมูนะคะ แล้วก็ให้ที่อยู่ด้วย เงินเดือนให้กันคนละหมื่น 4 คน 40,000 พออยู่กันจนคุ้นเคยสนิทกันมากขึ้นเนี่ย
เออ
นางพิมพ์เริ่มมาขอยืมเงิน มายืม1,000บ้าง 2,000 บ้าง มากสุดก็หลักหมื่นนะคะ บอกว่าเดือดร้อน
ครับ
มายืมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยยอดสะสมสัก 200,000 ได้ หลังจากนั้น พิมพ์ไปแนะนำให้รู้จักกับนายแต่นายแต่เนี่ยอายุประมาณ 27 ปีนะคะ บอกว่าเขาเนี่ยมีที่ดินเยอะแยะเลย อยากจะขายให้และขายราคาถูก คุณยายก็เชื่อนะ
อืม
รอบแรกตกลงซื้อที่ดิน 9 ไร่ 9 ไร่ 50,000 โอ้โห
หือ
ทำเลไหนเนี่ย 5 ไร่
เออ
90,000 ถูกมาก
มันถูกเกินไปหรือเปล่า
ถูกมากจริงๆ
เออ
นะ ซึ่งนางพิมพ์ก็พานายแต่มาเอาเงินที่ฟาร์ม ตอนนั้นเนี่ยทำหนังสือสัญญาเงินกู้ไว้เป็นหลักฐานด้วย เพราะว่ายังไม่ได้เอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ซื้อ มีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาเซ็นเป็นพยานด้วย นี่คือการซื้อครั้งแรก ครั้งที่2มีขึ้นอีกค่ะ เป็นการบอกว่าจะขายที่ดินเนี่ย 13 ไร่ ครั้งนี้นางพิมพ์ค่ะ ที่เป็นคนงานเนี่ย คนงานในบ้านเนี่ยนะคะมาเอาเงินสดกับตัวของคุณยายที่ฟาร์มเลย 50,000 บอกว่าเดี๋ยวจะโอนให้นายแต่เองก็เชื่อ ปรากฏว่าหลังจากนั้นทยอยหลอกเอาเงินเรื่อยๆเรื่อยๆบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปจ่ายผ่อนค่าที่ดินให้กับนายแต่อีก รวมแล้วเนี่ย 500,000 บาท ปี 64 ค่ะ คุณยายมาถามหาโฉนดที่ดินจากพิมพ์ แต่พิมพ์ก็บอกอ้าวไม่มีเดี๋ยวไปหาให้โฉนดเดี๋ยวเอาไปให้ดูอย่าอ้างอย่างงู้นอย่างนี้สารพัดเลย แล้วพาคุณยายไปดูที่ดินอีกที่หนึ่งอีกนะ เป็นทุ่งนา มาโป๊ะแตกตรงนี้ ญาติบอกว่าที่ดินตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ของในแต่มันของใครก็ไม่รู้ของคนอื่น
อ้าว
แต่ปรากฏว่ามาแอบอ้างว่าเป็นที่ของตัวเองจะขายให้
ครับ
ทีนี้คุณยายเพียงก็เลยเรียกพิมพ์มาถาม พิมพ์ก็เลยเล่นบทโมโห โวยวายใส่คุณยายนะคะ แล้วก็ด่าคุณยายด้วยคำหยาบคายด้วย
เออ
สุดท้ายคุณยายเลิกจ้างพิมพ์แล้วก็ครอบครัว และตัดสินใจไปแจ้งความนะคะ ให้ดำเนินคดีกับพิมพ์ แล้วก็ครอบครัวตั้งแต่เมื่อช่วงกลางปี 64 แต่เนี่ยคุณยายบอกกลางปี 65 แล้วอะผ่านมาเป็นปีแล้ว คดียังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลยค่ะ
ยายต้องกล้าโอนให้เขาก่อน
เชื่อใจเขา
ฉันก็ว่าเชื่อใจเขาว่าเขาเลี้ยงหมูอยู่นี่เนาะ
อืม
เขาเลี้ยงหมูอยู่นี่ว่าเชื่อใจเขา เดี๋ยวที่นี่ โอนให้เขาไปอีก50,000เป็น100,000
100,000
ที่นี่ก็ว่าจะเอามาให้หลักฐาน ที่นี่เขาก็ไม่เอามาให้ ต่อมาอีกก็ว่าให้มัน เงินนั่นก่อนให้เงินมันครบก่อนเขาจะโอน เขาก็ไม่โอน
ครบ เท่าไหร่ยอดเท่าไหร่
ยอดมัน เดี๋ยวนี้ยอดมันตอนนั้นมันเมื่อ50,000 500,000
โอ้
ยอด
คุณยายจ่ายเงินฟรีไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่ดินไม่ได้พิมพ์ก็หายไปฝากไปถึงตำรวจสภ.ลำปลายมาศนะคะคุณยายบอกว่าตามพิมพ์มาดำเนินคดีได้ไหมอ่ะ
อืม ครับ อืม
หรือมาไกลเกลี่ยก็ได้ค่ะเพราะว่าอยากแค่ได้เงินที่ถูกหลอกไปเนี่ย 5-6 แสนบาทเนี่ยคืนมาเท่านั้นแล้วก็เนี่ยเป็นเงินที่ยายสะสมตั้งแต่เลี้ยงหมูมาเลยนะคะ
ครับ โอ
โอ้โหแล้วคุณยายก็อายุเยอะแล้วด้วยค่ะ
้